อันนี้เราโยงเข้ามาถึงเรื่องการอุปถัมภ์ก่อนนะ เราจะต่อต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว
ครับ
ที่เราเคยเรียนทิ้งกันเอาไว้นะคะ อุปถัมภกกรรม กรรมที่ช่วยอุปถัมภ์กรรมอื่นๆใช่ไหมในคำพูดนะคะ
อุดหนุน
อุดหนุนนะคะ อุปถัมภ์อุดหนุนกรรมอื่นๆ เรามาดูหนังสือหน้าสิบหกนะคะ ข้อขอไข่นะ อืม เราทิ้งตรงนี้เอาไว้ในคราวที่แล้ว บนกระดานยังไม่มีอะไร เพราะว่ายังไม่ได้เขียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ เรามาคุยกันก่อน เผื่อมีอะไรที่เพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยเขียนบนกระดานทำความเข้าใจให้ ข้อขอไข่อุปถัมภกกรรม ช่วยหนุนชนกกรรมที่กำลังมีโอกาสให้ผล ให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้นนั้น มีสิบประเภท อ่ะ สังเกตคำพูดก่อนนะ
ครับ
หนุนชนกกรรม ที่กำลังมีโอกาสให้ผล ให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้น โอ้ย อันนี้บริบูรณ์แล้วนะ เรามาดูนะ หน้าสิบเจ็ดต่อนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง กุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการ ช่วยหนุนชนกกรรมในอดีตภพ ที่กำลังมีโอกาสให้ผลอยู่อย่างหนึ่ง อ่ะ มาดูคำขยายต่อเลยค่ะ นะ ย่อหน้าข้างล่างนะคะ กุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการคือการใกล้จะตาย บุญที่เกิดขึ้นใกล้จะตาย เอาง่ายๆอย่างนี้นะ บุญที่เกิดขึ้นใกล้จะตาย มาช่วยหนุนชนกกรรมก็คือกรรมที่จะทำให้วิบากเกิดใช่ไหมคะ จะต้องมาช่วยหนุนชนกกรรมในอดีตภพด้วยนะ ที่กำลังมีโอกาสให้ผล ให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ เราสังเกตนะ มันมีกรรมอดีตเห็นไหม แสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ชาตินี้นะ มันมีอดีตภพ แสดงว่าอดีตภพเยอะมากเลยนะ
อืม
อันนี้มันเป็นอดีตของปัจจุบันภพ
อืม
อดีตของปัจจุบันภพนี่อย่างหนึ่ง
อืม
อดีตของอดีตภพอีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหมเราต้องนึกถึงนะว่าในส่วนของกรรมที่เคยทำไว้อดีตก็สามารถที่จะมาส่งผลได้ด้วย
อืม
ใกล้จะตาย ซึ่งเป็นชนกกรรมเห็นไหม อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนะ อย่างเช่น นายก เป็นคนมีนิสัยเฉยๆ มีจิตใจเยือกเย็น กลัวต่อบาปไม่ทำทุจริต การทำกุศลนั้นทำเพียงเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ทำเป็นล่ำเป็นสัน เพราะมีฐานะไม่ค่อยดี การอบรมจิตใจในเรื่องธรรมะก็ไม่ใคร่มีโอกาส เพราะมัวแต่ประกอบอาชีพ แต่เมื่อเวลาที่นายกใกล้จะตายนั้น มีจิตใจผ่องใสเป็นกุศลเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อนายกตายแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาที่มีฐานะดี นี้เป็นเพราะกุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการ คือการใกล้จะตาย ช่วยหนุนกุศลชนกกรรมที่นายกเคยทำไว้ในอดีตภพที่ได้โอกาสให้ผลอยู่แล้วนั้น ให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้น โอ้นะ ของเก่าไม่ใช่ไม่ดีนะ ของเก่าไม่ได้ขึ้นสนิมเสมอไป
ครับ
ถูกไหม
ใช่ฮะ
เออ <laughs> ของเก่าใหม่เอี่ยมตลอดก็ยังมีอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าของเก่าเป็นเพียงของที่จะต้องเก็บไว้ <laughs> ส่งผลละเนาะ อันนี้อย่างหนึ่งในส่วนของกรรมใกล้จะตาย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่ท่านกล่าวตรงนี้นะ ถ้าเรามองภาพนะ อ่า ถ้าเรามองภาพในส่วนของตรงนี้นะ บอกว่าของอดีต อ่า อดีตเนี่ย ถ้าอดีตเนี่ย ถ้าทำเกี่ยวกับมกุแปดดวงใดดวงหนึ่งเอาไว้ สิ่งเนี้ย สมมุติว่าทั้งแปดดวงเนี้ยยังไม่มีโอกาสส่งผล เกิดขึ้นมาใหม่ อาจจะส่งผลเป็นสิ่งอื่นก่อนก็ได้ อ่า เป็นมนุษย์ อ่า เป็นมวิดวงที่สี่ สมมุตินะคะ แต่มกุดวงที่ อ่า ดวงที่สี่ส่งผลอย่างเงี้ย นี่เป็นมกุดวงที่สี่ สมมุตินะ อันนี้ของเก่านะ เกิดขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นปัจจุบันภพนะ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
เออ อันนี้เป็นอดีตภพ ชาติสมมติอะ ชาติก่อนนู้น
ครับ
อ่า อันนี้ชาติที่หนึ่ง อันนี้ชาติที่สอง อ่า ก่อนนู้น อ่า ทำไว้แล้ว ดวงที่สี่ส่งผลมาอย่างนี้ บวกกรรมชรูป อ่า ได้เป็นมนุษย์ ชื่อว่านายก หลังจากดำเนินชีวิตไป ใกล้จะตาย ช้างห้าขณะก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้างห้าขณะนี้เป็นมรณาสันนะชวนะนะ
ครับ
มรณาสันนะชวนะ ในส่วนของที่ท่านบอกว่ามรณาสันนะการเนี่ย การใกล้จะตายเนี่ย มันหนึ่งหรือสองชั่วโมงก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าบอกว่ามรณาสันนะชวนะเนี่ย สิบหรือยี่สิบวินาทีที่ท่านกล่าวเอาไว้เนาะ เราก็ต้องยกตัวอย่างตามนี้
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าในขณะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นมรณาสันนการเนี่ย บุคคลที่ชื่อว่านายกเนี่ย ในชีวิตของเขาเนี่ยนะ ที่อ่านไปแทบไม่ได้ทำบุญเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ แทบไม่ได้ทำบุญเลย ทานศีลภาวนาก็แทบจะไม่มีเวลาทำเลยใช่ไหม
ครับครับ
เอ่อ ฐานะไม่ค่อยดีด้วย ทีนี้เมื่อ เมื่อไม่ได้ทำกุศลในชาตินี้เท่าไหร่เนี่ย แต่กุศลที่เคยทำในชาตินี้อะค่ะ ในส่วนของดวงที่สี่เนี่ยเขาส่งแล้วอะ แต่ว่าในสิ่งที่ยังไม่ได้ส่งเนี่ย เหลืออีกเจ็ดดวงใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลืออีกเจ็ดดวง ที่เขาทำเอาไว้เราไม่รู้เขาทำอะไรมั่ง สลับกันทำนี่อีกเจ็ดดวงนี่แหละเขาปรากฏว่าเขามาช่วย ช่วยกุศลที่เป็นชนกกรรม
ครับ
เกิดขึ้นมาก็คือมกุแปดดวงใดดวงหนึ่ง เนี่ยเกิดขึ้นมาตรงนี้แล้ว ช่วยส่งเนี่ยตัวนี้มาช่วย นะ
ครับ
มาช่วยเขาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเรียกเรียกมรณสนะชวนะละช่วยให้เขาจุติจุติเสร็จก็เป็นปฏิสนธิทันทีเกิดขึ้นมาใหม่เป็นอะไรฮะเป็นมนุษย์ใช่ไหมหรือว่าเทวดาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นเทวดาอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาใหม่เลยแสดงว่ามีอันเนี้ยหนึ่งภพสองภพสามภพใช่ไหมสามภพชาติที่ท่านเหมือนท่านกล่าวไว้นะ
ครับ ครับ
ของเก่าที่เหลืออยู่ นี่เรายกตัวอย่างเฉยๆอันเนี้ยอันเนี้ยส่งมาในชาติใหม่ใกล้จะตายต้องส่งใหม่อีกรอบหนึ่งหนุนเรียกว่ากุศลที่ในอดีตภพกุศลที่อยู่ในอดีตภพ ช่วยใช่ไหมกุศลช่วยเนี่ยช่วยกุศลใกล้จะตายให้ไปเกิดเป็นเทวดามนุษย์หรือเทวดาที่ที่ดีด้วยนะในเนี้ยที่บอกดีด้วยเออหัวข้อหลักอยู่หน้าสิบเจ็ดหัวข้อที่สองต่อมา
ครับ
กุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการการใกล้จะตายเนี่ยบุญเกิดใกล้ตายอีกแล้วนะ
ครับ ครับ
ช่วยหนุนกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพที่กำลังมีโอกาสให้ผลอย่างหนึ่งอ่ะมาดูตัวอย่างหน้าสิบแปด กุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการช่วยกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพที่กำลังมีโอกาสให้ผล ให้มี กำลังในการให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้น คำว่าบริบูรณ์เนี่ยอย่าลืมนะว่าเป็นมนุษย์เทวดาได้เลยนะบริบูรณ์เนี่ยถ้าบุญบุญหนุนบุญเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เช่นนายขอไข่ เป็นผู้มีใจบุญทำกุศลอยู่เสมอ ไม่ได้ทำทุจริตอย่างหนึ่งอย่างใดเพราะกลัวต่อบาป มีหิริโอตตัปปะนะบุคคลเนี่ยเมื่อเวลาที่นายขอใกล้จะตายนั้นมีใจผ่องใสเป็นกุศลเกิดขึ้นฉะนั้น
ครับ
เมื่อนายขอตายแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาที่มีฐานะสูง นี้เป็นเพราะกุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการช่วยหนุนกุศลชนกกรรม ที่นายขอได้ทำไว้ก่อนตายที่ให้โอกาสได้ผลแล้วให้มีกำลังให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้นอันนี้เนี่ยใช้ภาพเดิมได้เลย อันนี้สมมติเป็นนายขอ
ครับ
นะบนกระดานนะ อันนี้สมมติเป็นนายขอตะกี้เนี่ยของนายกเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นของนายขอนายขอเนี่ยทำบุญในนี้บอกว่าจะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์เทวดาทีนี้ของนายขอเนี่ย เรายกเอามกุแปดดวงใดดวงหนึ่งเหมือนกัน นะ ต้องเอาแบบว่าโดยรวมก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าดวงไหนใช่ไหม เพราะว่าในนี้ในตัวอย่างนี้ท่านแสดงรวมนะ นายขอทำบุญในชาติเนี้ยเนี่ยปัจจุบันภพเนี่ย ทำแล้วทำอีกจนกระทั่งเมื่อใกล้จะตายมา อ่า บุญส่งผลเป็นมกุแปดดวงใดดวงหนึ่งเหมือนกัน เข้าใจนะคะ ตายปั๊บจุติจิตเกิดปฏิสนธิเกิดขึ้นมาทันทีเป็นมวิแปดดวงใดดวงหนึ่ง ได้ไปเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดา ที่มีฐานะสูงด้วยใช่ไหม
อืม
แสดงว่าทำมาดีนะเนี่ย นายขอเนี่ย
อันนี้ไม่มีไม่มีกรรมของอดีตมาเลย
ไม่มีเลยค่ะ
เป็นปัจจุบันล้วน
เป็นของปัจจุบันเลย เนี่ยเขาทำของเขา
ๆอืม
ในชาตินี้เลย
ก็แสดงว่าในอดีตเขาก็ไม่ได้มีกรรมอะไรมาก
มีค่ะ
คือยังไม่เกิด
มีแต่ว่าของของปัจจุบันนี้มันแรงกว่า
ปัจจุบันแรงกว่า
แรงกว่า
ใช่
อืม
ช่วยได้ดีกว่า หนุนได้เยอะกว่า
อ๋อครับครับครับ
แล้วขนาดคนตะกี้เนี่ย คนชื่อนายกอ่ะ
ครับ
ของของของใหม่ในชาตินี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่มี
ครับครับ
แต่ของเก่าทำไว้เยอะเนาะ
ดัน
โอ้ มันตรงนั้นมันมาช่วยได้อีกอ่ะ
อืม
แสดงว่าปัจจุบันให้ผลก่อนในอดีตใช่ไหมถ้าทำ
อืม ก็คือแล้วแต่
แล้วแต่
อันนี้ที่เราเห็นตัวอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนกันแล้วแต่ว่าตัวไหนมีกำลังเนาะ คือเหมือนกับว่าสภาพธรรมใดที่มีกำลังในมกุแปดดวงใดดวงหนึ่งนั้น สภาพใดก็ไม่รู้ดวงใดดวงหนึ่งอ่ะ อันไหนไม่รู้มีกำลัง แต่มีกำลังในชาตินี้ หรือว่ามีกำลังในชาติที่แล้ว อย่างเงี้ย มันยังไม่ทันส่งผลปรากฏว่ามัน อุ้ย ข้ามมา มาช่วยได้อีกเออ
อยู่ที่กำลังด้วยใช่ไหม
อยู่ที่กำลังค่ะ
ครับ
พวกเรานี่ได้กำลังอันไหนไม่รู้มาเนี่ย <laughs> มานั่งจ้องง่องจ้องแงงอยู่ตรงเนี้ย
รู้อย่างเดียวคือเป็นผลดีไงคะ
เราไม่รู้เป็นของอดีตหรือของชาตินี้
ได้ผลดี
<laughs> ยังไงก็ไม่รู้ แต่ชาตินี้ทำให้ดีนะ เพราะว่าชาติหน้ามันรออยู่นะ <laughs> เพราะถ้าเรายังไม่ได้ฝึกสติปัฏฐานสี่จนถึงเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยนะ เราก็ยังมี มีคติที่ไปอีกนะ ใช่ไหม ยังสามารถที่จะไปได้อีก ไปต่อได้อีก ชอบเที่ยวนักนี่นะ
น่าน่าจะอดีต
<laughs> อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสามใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหัวข้อกันนะ อกุศล อ่ะ บาปแล้วนะ อกุศลจิตสิบสอง อกุศลกรรมสิบสอง ว่าโดยรวม ที่เกิดขึ้นในมรณาสนการการใกล้จะตาย ช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมในอดีตภพที่กำลังมีโอกาสให้ผลอย่างหนึ่ง เรามาดูนะตัวอย่าง อืม นี่เป็นบาปละ หน้าสิบแปดนะ หัวข้อที่สาม อกุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมในอดีตภพที่กำลังมีโอกาสให้ผลให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้นนั้นเช่น นายคอ คอควาย มีนิสัยตระหนี่เหนียวแน่นมัจฉริยะสูงมาก ไม่สนใจในเรื่องการกุศลไม่เคยทำบุญ พยายามแต่จะหาเงินอย่างเดียว เงินเท่านั้นที่สามารถคุ้มครอง <laughs> อยู่ในเมืองมนุษย์ได้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำทุจริตอย่างใด อ้าว บาปไม่ค่อยทำอีกนะ เห็นไหม เมื่อเวลาใกล้จะตายนั้นจิตใจไม่ผ่องใส เป็นอกุศลเกิดขึ้น อ่ะ เพราะอะไรล่ะเธอ นะ เพราะถึงแบบว่าห่วงนะ อุ้ย หัวหน้านะ มัจฉริยะเกินนะ <laughs> ฉะนั้นเมื่อนายคอตายลงจึงได้ไปเกิดในอบายภูมิด้วยความได้รับความลำบากมาก นี้เป็นเพราะอกุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสนการช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมที่นายคอเคยทำไว้ในอดีตภพที่ได้โอกาสให้ผลอยู่แล้วนั้นมีกำลังให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองประการหนึ่ง เออ เป็นเรื่องของบาปนะ บาปอดีตเนาะ อดีตบาป ถ้าว่าโดยอดีตบาปเนี่ยนะ เราตรงนี้เนี่ย ถ้าเราแยก แยกระหว่างภพภูมินะ เนี่ย ถ้าเราแยกระหว่างภพภูมิตรงนี้นะ เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นของนายคอเนี่ย ใช่ไหมคะ นายคอเนี่ย บุญไม่ค่อยทำเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ทำ
ใช่
โอ้โห ทำแต่อะไรคะ
ทำแต่งาน
ทำแต่
งานหาเงิน
มัจฉริยะใช่ไหม <laughs> ทำแต่หาเงิน น่ะ นายคอ อ่า หาเงินอย่างเดียว อ่า หาเงินอย่างเดียว ความสุขก็คือเงินตรา นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมัจฉริยะ โอ้โห ตนีที แล้วก็เหนียว คำว่าทีเนี่ยก็คือไม่ห่าง เมื่อไม่ห่างมันก็เลยเหนียวด้วย <laughs> นะ <laughs> ทำเหลือเกินนะ อ่า ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะ เราสังเกตนะ อันนี้อาจารย์เขียนเป็นอดีตใช่ไหม อาจารย์เขียนเป็นอดีตใช่ไหม ช่องอดีตใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เคยนะเนี่ย เธอ เธอเคยเป็นคนแบบนี้มาก่อนนะ
อ๋อวิเคราะห์ได้เลย
มีสันตานะเออ มีสันตานะแบบนี้มาก่อนเลย ชวนะนี่เป็นสันดานได้ไหมคะ เอ้ย เป็นสันตานะได้ไหมคะ
ได้
ได้ครับได้
ได้ค่ะ
<laughs> นะ ทีนี้ อ่ะ อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะ ส่งมาเกิดเป็น เป็นนายคอเหมือนเกิดเดิมนั่นแหละอะ นะ ส่งมาเกิดใหม่ แล้วนายคอเนี่ย บาป บาปเนี่ยทำ ทำไหมฮะ บาปไม่ทำใช่ไหม
ไม่ทำ
ไม่
ไม่
บาปไม่ทำ
ไม่ทำ
ทุจริตอะไรไม่ทำเลย
ไม่ทำ
อ่า เกิดมาใหม่บาปไม่ทำ แต่ แต่มัจฉริยะเหลือเกิน มัจฉริยะเนี่ยมันส่งตรงมาถึงตรงนี้เลยเนาะ สุดยอด มัจฉริยะของเก่านะ ส่งตรงมาเป็นของชาติใหม่ ปัจจุบันนะเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่า บุญไม่ทำ บาปไม่ค่อยทำ บาปก็ไม่ทำบุญก็ไม่ทำ
ค่ะ
แต่มีสิ่งเดียวก็คือ เก็บเงินอย่างเดียวเลย อ่า เป็นนายกองคลัง ทีนี้ใกล้จะตายมา ช้างเกิดห้าขณะ ใกล้จะตายมา สิ่งที่ หวงแหน ทรัพย์สมบัติ หวงแหนสิ่งที่ตัวเองหามาได้ทุกอย่าง หวงหมด อาการหวงนี่แหละมันเป็นปริโภทเข้าใจไหม ปริโภทความห่วง